ธรรมะเพื่อการนอนหลับที่ดี หลับง่าย หลับลึก สบายใจทั้งคืน ความทุกข์กายย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ใจ และความทุกข์ใจก็ส่งผลให้กายไม่สบายได้เช่นกัน ในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขัน และความเครียด การนอนหลับที่เพียงพอและมีคุณภาพ จึงกลายเป็นสิ่งที่มีค่าราวกับทองคำ หลายท่านอาจประสบปัญหาในการนอนหลับ หลับยาก หลับไม่สนิท ฝันร้าย หรือตื่นกลางดึกบ่อยครั้ง ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อสุขภาพกาย สุขภาพใจ ประสิทธิภาพในการทำงาน และคุณภาพชีวิตโดยรวม วันนี้เราจะมาสนทนาธรรมะที่จะช่วยนำทางสู่การนอนหลับอันสงบสุข หลับง่าย หลับลึก และมีจิตใจที่ผ่องใสทั้งคืน หลักธรรมพื้นฐานที่เราจะนำมาใช้เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการนอนหลับนั้น สามารถอ้างอิงได้จากหลักธรรมอันเป็นแก่นสารของพระพุทธศาสนา ซึ่งล้วนมีเป้าหมายเพื่อนำพาผู้ปฏิบัติไปสู่ความสงบสุข พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ในที่นี้เราจะเน้นหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการจัดการคิด จิตใจ และกาย ให้พร้อมสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ซึ่งได้แก่ อานาปานสติ และพรหมวิหาร 4 อานาปานสตินั้นคือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เป็นกรรมฐานอันยอดเยี่ยมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เป็นเครื่องมือในการฝึกจิตให้สงบ ตั้งมั่น มีสติรู้ตัว และเห็นความจริงตามธรรมชาติของกายและใจ ลมหายใจเป็นสิ่งที่เรามีอยู่กับตัวตลอดเวลา เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอย่างต่อเนื่อง ไม่เคยขาดตอน การกำหนดรู้ลมหายใจจึงเป็นการเชื่อมโยงเราเข้ากับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง เมื่อจิตใจสงบเป็นสมาธิ ความฟุ้งซ่าน ความคิดฟุ้งไปในอดีตหรืออนาคต ความกังวล ความเศร้าหมอง ทั้งหมดนี้จะคลี่คลายลงไปเอง เมื่อจิตสงบ กายย่อมผ่อนคลายตามไปด้วย ทำให้เราสามารถเข้าสู่สภาวะของการนอนหลับได้ง่ายขึ้น และหลับได้อย่างสนิท ส่วนพรหมวิหาร 4 นั้น คือธรรมอันประเสริฐอันเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคล ประกอบด้วย เมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณา ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และอุเบกขา การวางใจเป็นกลางอย่างเหมาะสม เมื่อเราหมั่นเจริญพรหมวิหาร 4 ในยามปกติ จิตใจของเราจะเต็มเปี่ยมด้วยความรัก ความปรารถนาดี และความเมตตา ซึ่งจะส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกที่เราแบกรับ การนอนหลับคือช่วงเวลาที่จิตใจได้พักผ่อน หากจิตใจของเราเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง โกรธแค้น หรืออาฆาตพยาบาท ก็ยากที่จะหลับลงได้อย่างสบาย เมื่อเราแผ่เมตตายังผู้อื่น แม้แต่ศัตรูของเราเอง ความขัดแย้งในใจก็จะลดน้อยลง ความผ่อนคลายทางอารมณ์จะเกิดขึ้น และส่งผลให้เราสามารถนอนหลับได้อย่างเป็นสุข ความหมายและที่มาของหลักธรรมเหล่านี้ มีรากฐานมาจากพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงค้นพบและสั่งสอนเพื่อนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากกองทุกข์ภัย อานาปานสติปรากฏอยู่ในพระสูตรหลายพระสูตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งเป็นหลักในการเจริญสติปัฏฐาน 4 อันเป็นหนทางสายเอกสู่การตรัสรู้ เป็นการฝึกจิตให้เห็นกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต และธรรมในธรรม เพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจ 4 โดยตรง ส่วนพรหมวิหาร 4 ก็เป็นคุณธรรมที่ตรงเน้นย้ำเสมอว่า มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตอย่างสันติสุข และเป็นคุณสมบัติอันดีงามที่ควรปลูกฝังในใจของทุกคน การประยุกต์ใช้หลักธรรมเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดผลต่อการนอนหลับที่ดีนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเกินไป สิ่งสำคัญคือการเริ่มลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ สำหรับการอานาปานสติ เราสามารถฝึกฝนได้ในหลายๆช่วงเวลา ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิอย่างเคร่งครัดเสมอไป ลองเริ่มต้นจากการหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ พร้อมกับกำหนดรู้ไปด้วยว่า เข้า และหายใจออกยาวๆ ช้าๆ พร้อมกับกำหนดรู้ว่า ออก เมื่อมีสติรู้ตัวว่าลมหายใจเป็นอย่างไร จิตจะค่อยๆ หยุดคิดฟุ้งซ่านไปกับเรื่องราวต่างๆ ก่อนนอนสัก 5-10 นาที ลองนั่งในท่าที่สบาย หายใจเข้าออกตามธรรมชาติ สังเกตลมที่ผ่านปลายจมูก หรือที่ท้องพองยุบ หากมีสติหลงไปคิดเรื่องอื่น ให้ค่อยๆ ดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจอย่างอ่อนโยน ไม่ตำหนิตัวเอง เพียงแค่รู้ตัวว่าจิตไปแล้วก็ดึงกลับมา การฝึกเช่นนี้จะช่วยให้จิตใจสงบลง คลายความกังวลต่างๆ ที่อาจรบกวนการนอนหลับ นอกจากนี้ ขณะที่เรากำลังจะหลับ หรือตื่นขึ้นมากลางดึก หากรู้สึกตัว ให้ลองกลับมาอยู่กับลมหายใจอีกครั้ง ไม่ต้องพยายามบังคับให้นอนหลับ แค่รับรู้ลมหายใจที่ดำเนินไปตามธรรมชาติ เมื่อจิตสงบการนอนหลับจะมาเยือนเอง โดยที่เราไม่ต้องต่อสู้กับมัน ส่วนพรหมวิหาร 4 นั้น เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในทุกช่วงเวลา เริ่มต้นจากเมตตา ลองแผ่เมตตาให้กับตนเองก่อน ขอให้เรามีความสุข ขอให้เราปราศจากทุกข์ จากนั้นจึงค่อยๆ แผ่เมตตาให้กับบุคคลอันเป็นที่รัก ครอบครัว เพื่อนฝูง แล้วขยายวงกว้างออกไปถึงผู้ที่เราอาจมีความขัดแย้ง หรือแม้แต่คนแปลกหน้า การฝึกเมตตาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยชะล้างความรู้สึกด้านลบต่างๆ ที่สะสมอยู่ในใจ ลดความหงุดหงิด ความขุ่นเคือง ที่เป็นตัวการสำคัญของการนอนไม่หลับ เมื่อเราประสบพบเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่สบายใจ หรือมีความขัดแย้ง ลองใช้กรุณาเข้ามาช่วย พิจารณาว่าผู้อื่นที่ทำให้เราไม่สบายใจนั้น ก็อาจกำลังมีความทุกข์ หรือมีเหตุปัจจัยบางอย่าง ที่ทำให้เขาประพฤติเช่นนั้น การเข้าใจเช่นนี้จะช่วยลดโทสะลงทำให้จิตใจเราอ่อนโยนลง ส่วนมุทิตา การยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เป็นการฝึกจิตให้ไม่ริษยา ไม่เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ การที่เราสามารถยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นได้จริง จะทำให้จิตใจเราเบิกบาน แจ่มใส ไม่แบกรับภาระของความอิจฉาริษยา ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสภาวะอารมณ์ยามค่ำคืน และสุดท้าย อุเบกขา ไม่ใช่การปล่อยปละละเลย หรือไม่ใส่ใจ แต่เป็นการวางใจเป็นกลาง เมื่อไม่สามารถควบคุม หรือเปลี่ยนแปลงสิ่งใดได้ การยอมรับในสิ่งที่เป็นไปตามเหตุปัจจัย ช่วยให้เราไม่ทุกข์ร้อนไปกับสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ ลดการยึดติดถือมั่น ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความกังวล ความเครียด และความผิดหวัง ที่มักจะเข้ามาบั่นทอนคุณภาพการนอนหลับของเรา ตัวอย่างจริงที่แสดงให้เห็นถึงพลังของธรรมะในการนำไปสู่การนอนหลับนั้น มีอยู่มากมายรอบตัวเราเอง หากสังเกตดูดีๆ ลองนึกถึงคุณยายท่านหนึ่ง ที่เคยมีปัญหาการนอนหลับมานานหลายปี จิตใจของท่านมักจะวุ่นวายอยู่กับการคิดถึงเรื่องลูก เรื่องหลาน ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต หรือความกังวลในอนาคต เมื่อได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรม และได้เรียนรู้วิธีการเจริญอานาปานสติ ในตอนแรกท่านก็รู้สึกว่ายาก เพราะจิตใจมันชอบวิ่งไปคิดเรื่องอื่นอยู่เสมอ แต่ท่านก็ไม่ท้อแท้ ท่านฝึกกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ วันละเล็กละน้อยก่อนนอนบ้าง ตื่นเช้ามาบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ จากที่เคยต้องทานยานอนหลับ ท่านก็ค่อยๆลดปริมาณลง จนไม่ต้องทานอีกต่อไป จิตใจของท่านสงบลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเข้านอน จิตที่เคยฟุ้งซ่านก็ได้พักผ่อนทำให้หลับได้สนิทตลอดคืน อีกตัวอย่างหนึ่ง คือ นักธุรกิจท่านหนึ่ง ที่ต้องเผชิญกับความเครียดจากการแข่งขันทางธุรกิจสูง มีปัญหาการนอนหลับ เนื่องมาจากความกังวลเรื่องยอดขาย ปัญหาลูกน้องหรือคู่แข่ง เมื่อท่านได้ลองนำหลักพรหมวิหาร 4 มาปรับใช้ โดยเฉพาะการฝึกเมตตาและอุเบกขา ท่านเริ่มจากการแผ่เมตตาให้กับทีมงานของท่าน ให้กำลังใจพวกเขา เมื่อเกิดปัญหาก็พยายามใช้กรุณา เข้าใจถึงความผิดพลาดของลูกน้อง แทนที่จะตำหนิอย่างรุนแรง และเมื่อเจอเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ เช่น สภาวะเศรษฐกิจ หรือการตัดสินใจของคู่แข่ง ท่านก็ฝึกอุเบกขา ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และมุ่งมั่นแก้ไขในส่วนที่ตนเองทำได้ ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ ความเครียดในจิตใจของท่านลดลงอย่างมาก ความรู้สึกโกรธแค้นหรือขุ่นเคืองผู้อื่นน้อยลงทำให้เมื่อเข้านอน จิตใจก็สงบ สามารถหลับได้ง่ายขึ้น และรู้สึกสดชื่นขึ้นเมื่อตื่นนอน เรื่องเล่าเหล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์ปาฏิหาริย์แต่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังและสม่ำเสมอ การจัดการกับความคิดและอารมณ์ที่ฟุ้งซ่านวุ่นวาย คือกุญแจสำคัญในการคลายปมของปัญหาการนอนหลับ ข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อนำธรรมะไปสู่การนอนหลับที่ดีนั้น มีแนวทางที่ปฏิบัติได้ดังนี้ ประการแรก สร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการนอนหลับ อันนี้ถือเป็นปัจจัยภายนอกที่สำคัญ นอกเหนือจากการปฏิบัติธรรม จัดห้องนอนให้มืดเงียบและเย็นสบาย หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีแสงสีฟ้าก่อนนอน เพราะแสงเหล่านี้จะไปรบกวนการหลั่งเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับ ประการที่ 2 กำหนดเวลาการเข้านอนและการตื่นนอนให้เป็นเวลาเดียวกัน แม้ในวันหยุด การรักษาตารางเวลาการนอนหลับที่สม่ำเสมอ จะช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพของร่างกายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เราสามารถเข้านอนและตื่นนอนได้ง่ายขึ้นตามเวลาที่กำหนด ประการที่ 3 หลีกเลี่ยงอาหารและเครื่องดื่มที่กระตุ้นร่างกายก่อนนอน เช่น คาเฟอีน แอลกอฮอล์ หรืออาหารมื้อหนัก การทานอาหารมื้อเล็กๆ ที่ย่อยง่าย หรือดื่มนมอุ่นๆ ก็อาจช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายได้ ประการที่ 4 ฝึกการหายใจเพื่อผ่อนคลาย ก่อนเข้านอน ลองหายใจเข้า 4 จังหวะ กลั้นหายใจ 4 จังหวะ และหายใจออก 6 หรือ 8 จังหวะ การหายใจออกที่ยาวกว่าหายใจเข้านั้น จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะผ่อนคลาย ประการที่ 5 หากมีปัญหาในการนอนหลับ อย่าฝืน หากพยายามเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับ การนอนพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง อาจยิ่งทำให้เกิดความเครียดและวิตกกังวล ลองลุกขึ้นไปทำกิจกรรมเบาๆ ที่ไม่กระตุ้น เช่น อ่านหนังสือหรือฟังเพลงเบาๆ ในที่ที่แสงสลัวๆ จนกว่าจะรู้สึกง่วง แล้วค่อยกลับมาที่เตียง ประการที่ 6 บันทึกความรู้สึกหรือสิ่งที่รบกวนจิตใจ ก่อนนอน หากมีเรื่องราวที่ค้างคาใจ หรือความคิดที่วนเวียน ลองจดบันทึกไว้ในสมุดบันทึก การเขียนระบายออกมาอาจช่วยให้จิตใจโล่งขึ้น และไม่นำพาความคิดเหล่านั้นไปรบกวนการนอนหลับ ประการที่ 7 เจริญสติและสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพียงแค่ก่อนนอน แต่ในระหว่างวันด้วย การมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ จะช่วยให้เราจัดการกับความคิดฟุ้งซ่าน และความกังวลต่างๆ ได้ดีขึ้น เมื่อจิตใจสงบตั้งแต่ในยามปกติ การเข้านอนก็จะง่ายขึ้น ประการที่ 8 ฝึกการแผ่เมตตาก่อนนอน นอกจากการกำหนดรู้ลมหายใจ ลองนึกถึงใบหน้าของผู้ที่เรามีความสุขด้วย จากนั้นค่อยๆ แผ่ความปรารถนาดีไปยังผู้ที่เราอาจมีความขัดแย้งหรือไม่ชอบหน้า แล้วขยายวงกว้างออกไป การฝึกนี้จะช่วยชำระล้างจิตใจจากอารมณ์ลบ และสร้างบรรยากาศแห่งความสงบภายใน ประการที่ 9 ฝึกการยอมรับและวางอุเบกขา เมื่อต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ หรือสถานการณ์ที่ทำให้ไม่สบายใจ ให้พยายามฝึกการยอมรับในความจริง และปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่เป็นไปตามนั้น การยึดติดถือมั่นกับสิ่งที่เกินกำลังของเรา เป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ และนำมาซึ่งความกังวลใจก่อนนอน ประการสุดท้ายหมั่นระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย การนึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จะช่วยนำพาจิตใจไปสู่ความสงบ ความศรัทธา และความหวัง สิ่งเหล่านี้เป็นเสมือนพลังบวกที่จะช่วยเกื้อหนุนจิตใจของเราให้เบิกบาน ผ่อนใส และพร้อมที่จะพักผ่อนอย่างแท้จริง การนอนหลับที่ดีนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เกิดจากการดูแลเอาใจใส่ทั้งกายและใจของเราอย่างถูกวิธี และการนำหลักธรรมะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน คือหนทางอันประเสริฐที่จะนำพาเราไปสู่สภาวะแห่งการนอนหลับที่หลับง่าย หลับลึก และมีจิตใจที่สงบสุขตลอดคืน ขอให้ทุกท่านจงนำธรรมะเหล่านี้ไปปฏิบัติ เพื่อให้มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมที่จะดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความสุขและความเบิกบาน